สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม วันนี้พามาเที่ยว
หินช้างสีครับ ระยะทาง สามสิบสี่ กิโลเมตร ไปกันเลยครับ โอเคครับ เริ่มเดินทางกันแล้วครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้น ขึ้นเขานะครับ ทางก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ทางดีครับ แต่ก็ค่อนข้างที่จะแคบหน่อย แล้วก็ที่สำคัญก็คือโค้งเยอะมากนะครับ ยังไงก็ ระวังรถที่สวนมาด้วยนะครับ นี่ฮะ โค้งเยอะจริงๆ ก็ร่มรื่นครับ ต้นไม้สองข้างทางสลับกับป่ายูคานะครับ นี่ฮะ ไหลทางก็เป็น เป็น เป็นสวนเป็นป่านะครับ ไม่ ไม่ลึกมากครับ แต่ทางแคบ แต่ก็รถก็ ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็มาตอนช่วงปีใหม่นะครับ แต่ทางดีครับ แต่แคบ ไปได้เรื่อยๆครับผม ไม่ไกล วิ่งได้สบายๆเลยครับ แต่ถ้ารถเยอะก็อาจจะต้องขับช้าๆหน่อยครับ เพราะว่าทางมันแคบแล้วก็โค้งเยอะ โค้งเยอะมากๆเลย น่าจะโค้งตลอดทางเลยครับ เนี่ย โค้งแล้วโค้งอีก โค้งแล้วโค้งอีกอยู่ จนต้นได้กิน ไปอีกฝั่งอีกเลนหนึ่ง นี่ก็ขึ้นแล้วครับ กำลังขึ้นอีก ก็บรรยากาศก็สวยงามครับ ข้างบนก็น่าจะ อ่า เป็นยังไงมาดู มาดูกันครับ ไป รับชมพร้อมกัน ไม่เคยมาครับ เพิ่งครั้งแรกนะครับ พา แฟนพาเด็กๆ แล้วก็พายายมา นี่ โค้งเยอะจริงๆครับ แล้วก็ชันด้วยครับ นี่โค้งสุดยอดเลย มอไซค์นี่ก็ ไปสบายเลยครับ ขับได้แบบชิวๆมากเลย นี่ ผาพบรักอีก สองร้อย เมตรนะครับ อยู่ทางขวานะครับ ใครจะจอด พักรถก็ได้นะครับ แสดงว่าก็เหลืออีกไม่ไกลแล้วครับ ใกล้จะถึงแล้ว นี่เลย ก็สวยงามครับ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับผม มาลุ้นกันว่า ตรงนี้ครับผาพบรัก ที่จอดรถจะอยู่ทางซ้ายครับ ลานจอดรถ มาลุ้นกันว่าบรรยากาศข้างบนจะเป็นยังไงบ้างครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ นี่ ก็เหมือนโค้ง โค้งแบบโค้งงูจริงๆเลยครับ น่าจะทำตรงๆสักช่วงหน่อยนะ เพราะอันนี้โค้ง โค้งตลอดไม่มีตรง นี่ครับ เห็นป้ายแล้วครับผมถึงแล้วครับ หินช้างสีครับ โอ้ แต่ก็ นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันครับ ทาง ทางซ้ายครับผม ลานจอดรถจะอยู่ทางซ้ายครับ แวะเลี้ยวเข้าหน้าอุทยานเลยครับ นี่ครับ ป้ายหินช้างสีครับผม เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ ลานจอดรถ โอ้ กว้างมากครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกัน โอเคครับผม เดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม วันนี้พามาเที่ยว หินช้างสีนะครับผม เนี่ยฮะมาถึงอุทยานเรียบร้อยแล้วครับ นี่บริเวณพื้นที่จอดรถครับผม กว้างมากครับ จะเป็นเนินนะครับจอดก็ต้องล็อก เกียร์ดีๆครับ ชัน พอสมควรเหมือนกัน เห็นป้ายบอกว่าชันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับผม จังหวัดขอนแก่น เดี๋ยวเรา ไปดูจุด เดินท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับ <coughs> นักท่องเที่ยวก็ ปีใหม่ครับ มากันเยอะ แดดร้อนครับ แต่ว่าก็ อากาศก็เย็นๆ เนี่ยฮะ ทางขึ้นจุดชมวิวนะครับ <coughs> ตรงนี้จะเป็นแผนผังนะครับ ของบริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาตินะครับ มีหลายจุดเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ ก่อนอื่นก็หาห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ด้านบนนะครับ ขึ้นไปนิดนึงแล้วก็อยู่ทางซ้ายนี้ เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อน ก็มี ก็มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์นะครับ เป็นคาแคมป์ นี่ห้องน้ำ ตรงนู้นครับห้องน้ำอืม ร่มรื่นครับ ต้องกำลังขาดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันชัน ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ความชันเห็นป้ายบอก เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องไปห้องน้ำก่อน ออกจากห้องน้ำครับผม เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ สำคัญต้องเตรียมน้ำไป อย่างน้อยคนละขวดนะครับ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ที่ภูเวียงมาแล้วก็ไม่ได้เอาอะไรขึ้นไปเลย เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ สามกิโล โอ้โห น้ำก็ไม่มีกิน ทางนักท่องเที่ยวเขาก็มาเที่ยวกันเยอะครับ ทยอยมา บางคนก็มากางเต็นท์ อันนี้ก็เป็นเต็นท์ของอุทยานมาเช่ากันเนี่ยฮะชันมากครับ มันไม่ใช่ แปดองศาแล้วล่ะ น่าจะสี่สิบด้านบนขึ้นไปสุดสูงสุดจะเป็น เป็นหน้าผานะครับ อ๋อ ทางลาดยางดีครับ แต่ชัน
อุ้ยขา ขา ขาเขาไหวเลยได้
อ่า โอ้ เออ นี่ฮะ จะเป็นเหมือนหอคอยครับ ขึ้นไปชมวิวข้างบน ใครขึ้นไหวก็ขึ้นเลยครับ ตอนนี้ โอ้โห นี่ฮะ อันนี้ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว สวยมากๆ เห็นไหมครับ สวยมากๆครับ โอ้โห สวยสวยสวย หินช้างสีนะครับผม อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ สวยงามมากๆครับผม ปีใหม่ใครไม่ได้ไปไหนก็แวะมาเที่ยวได้ครับ ทางมาง่ายครับผม ไม่ไกลครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะลองไปทางนู้นดูครับ เห็นว่ามีทางสะพานเชื่อมหิน แล้วก็ผาเก็บตะวัน ทางเดินดีมากครับ ทางอุทยานก็ทำไว้ แต่ละที่ก็ <coughs> ทำทางเดินไว้ดีมากๆครับ สะพานเชื่อมหินนะครับ แล้วก็ผาเก็บตะวัน สองร้อยหกสิบ เมตร สามร้อย เมตร เป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับ นี่หินก้อนใหญ่เลย นี่ฮะทางเดินมาครับ ง่ายๆ ตรงนู้นก็เป็นสวัสดิการของอุทยานครับ ไป ไปต่อกันครับ ไม่รู้จะไปถึงไหนนะ ลองดูไปดูก่อน โอ้ยวิวนี้ก็สวยครับ เห็นด้านล่างนะครับ เป็นเส้นที่จะทางที่จะไปเขื่อนอุบลรัตน์ สวยมาก สวยมาก นู่นครับ เขื่อนอุบลรัตน์ ตรงปลายนิ้วชี้ที่ผมชี้อยู่ด้านล่างนะเห็นบ้านเล็กๆเองครับ เดินไปตามทางมีทางอยู่ นี่ไงเป็นทางมา ซอกหลืบหิน มันก็ทางเดินน่าเดินอยู่นะ แต่มันไกล นู่นนะ เนี่ยจากร้อยเมตร พอได้เดินเห็น โอ้มีแต่หิน ห้ามปีนป่ายนะครับทุกคน <coughs> ตรงไหนเขาไม่ให้ขึ้นก็อย่าปีนหัวข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้เป็นหน้าผานะครับ อันตรายมาก ทางเดินก็เป็นทางธรรมชาติครับ ทางน่าจะทะลุออกหน้าอุทยานว่า เพื่อความปลอดภัย อย่าเข้าใกล้หน้าผา อย่าปีนป่ายก้อนหินหรือหน้าผา โอ้ เจอแล้วเจอแล้ว สะพานเชื่อมหิน สวยมากครับ มีแต่หินครับ มีแต่โขดหิน ตอนนี้ บ่ายโมงห้าสิบแปดนาทีก็ไม่ร้อนครับ เพราะว่ามัน ร่มไม้พอดี เดี๋ยวเราไปดูสะพานเชื่อมหินกันหัวหิน ก้อนนี้สวยมาก เหมือนวางพิงกันไว้เฉย ใช่ด้วย เนี่ยฮะ วางพิงกันไว้ สองก้อน แต่ห้ามขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ข้างล่างก็เป็นหน้าผา เมื่อมันวางไว้เฉย มีโอกาส ตกได้ ก็มีหินรูปแปลกๆเยอะครับ นี่ครับ สะพานเชื่อมหิน เดี๋ยวเราไปดูกัน อาจจะไม่ได้ไปไกลกว่านี้นะครับ แค่มาดูให้เห็นเฉย อันนี้ อันนี้เป็น เหมือนกล้วยไม้ครับ นี่ฮะ สิงโตรวงข้าว นี่ครับ รายละเอียดของของเขา นี่เลยครับ นี่คือสิงโตรวงข้าวครับ เป็นกล้วยไม้ที่เกาะอยู่ตามหินต่างๆ เยอะเลยครับ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติจริงครับ ไปเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกัน โอ้ ทางดีครับ ทางดี <coughs> อาจจะมีทางเข้าสองทางนะครับ จากหน้าอุทยาน นี่ครับ ทางเดินลุ่ม ลุ่มลื่นมากครับ <coughs> ตรงนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับ แล้วก็ลานจอดรถ สะพานเชื่อมหิน อ๋อ สะพานเชื่อมหินไปอีก อันนี้ไม่ ตรงนี้ไม่ใช่สะพานเชื่อมหิน น้ำในโพรงหิน มีที่นั่งพักด้วยครับ ลมพัดเรื่อยๆ พาขึ้นมาดูแค่นี้ก่อนครับ <coughs> เดี๋ยวจะต้องกลับแล้ว ใครจะมาเดินต่อผมก็มาได้เลยนะครับ ทางเดินสบายๆง่ายๆครับ โอ้นเลย ไปทางนู้นอีกครับ นี่ฮะ ลมลื่นมากครับ ตรงข้างๆก็จะเป็นป่า ตรงนี้ถ่ายจากบนหอคอยนะครับ โอ้ สวยมาก สวยมาก ตรงนู้นเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ นู่นนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์ ตรงนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับผม มีร้านค้าร้านอาหารให้ ให้รับชมเดี๋ยวจะไปทางนู้นกัน ตรงนี้จุดหนึ่งครับผม อีกด้านหนึ่งนะฮะ ผา เดี๋ยวไปดูกันครับ เป็นหินสวยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นจุดชมขึ้นข้างบน สวยงามมากๆครับ